นะคะ เค อี คันนี้ ทะเบียนเต็มค่ะ ทะเบียนเต็มนะ ภาษีเต็มธันวา หกสี่อ๋อ อันนี้ใช้งานทุกวัน น่ารักมากค่ะ ข้างในเราจัดทำเป็น รถนอนเล่น นั่งเล่นนอนเล่นทำงาน ข้างในมีขนกระตะไอขนวัวนะไอ หนังวัวนะคะ หนังวัว ข้างนอกนี่ก็ เขาแต่งมาบ้างแล้วนะคะ สีก็ น่าจะอาบมาหนาพอสมควรค่ะ แต่เราไม่ได้ทำนะคะ อันนี้ซื้อมาแบบนี้เลย เอามาทำแค่ข้างในค่ะ ข้างใน ข้างในก็จะมีกระป๋องวางเป็นโต๊ะทำงาน ตรงนู้นก็จะมีหมอนนอนเล่นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีที่กินข้าวตรงนี้นะคะ ปรับออกมาเป็นที่กินข้าวได้นะคะ ข้างฝา ตรงนี้ก็เป็นที่วางของ นะคะ พื้นก็เขาปะผุมาบ้างแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปะผุแล้ว สภาพก็โอเคนะคะ ใช้งานได้ปกติ แอร์ทำใหม่ แอร์ทำมาแล้วค่ะ สตาร์ทติดง่าย อันนี้ใช้ล่าสุดสองวันก่อนนี้นะคะ คือประมาณวันอาทิตย์นะคะ ไปเที่ยวตลาดนัดนะคะ ใส่ของได้ใส่ต้นไม้ได้ นี่ก็เดิมๆ แอร์ก็มี ทำใหม่นะคะ แอร์ทำใหม่เย็นเจี๊ยบ อืม โอเคไหมคะ อันนี้ชอบมากนะคะ ขายก็ได้ไม่ขายก็ได้นะคะ แต่ประตูนี่รู้สึกว่าไฟฟ้าจะ ระบบจะขึ้นไม่สุดนะคะ มีช่องเหลือนิดหน่อย ต้องไปซ่อมนะคะ แต่มีนะคะ แต่ อืม เครื่องมันก็จะรู้สึกสั่นๆ อาจจะต้องตั้งเครื่องนะคะ อืม โอเคไหมคะ สวยงาม อ่า